คุณเอาใบไปใส่
อืม
อ่า
คือพูดง่ายๆว่ามันแทบแยกไม่ออกเลยว่าเราใส่
แล้วพี่ว่าแยกออกไหมล่ะ
ด้านไหนเป็นด้านไหนอืม
แทบไม่รู้เรื่องเลย
ใช่
ถ้าคนไม่มีความรู้หรือไม่เชี่ยวชาญก็น่าจะแยกไม่ออกครับพี่แต่ถ้าคนที่มีความรู้หรือเชี่ยวชาญก็น่าจะแยกออกครับ
และแยกออกพี่ถามว่าเวลาที่พี่ใส่อะเมื่อวานเนี่ยที่พวกพี่ถ่ายกันเนี่ยชั่วโมงกว่าๆเอง
ครับ
พี่ว่ามันต้องรีบไหม
รีบครับพี่
ทุกคนก็อยากกล้องก็พยายามจะถ่ายอยู่
ครับ
ทุกคนก็อยากจะให้เอาเรือลงลอง
ใช่ครับ
พี่แล้วปกติเวลาการที่จะใส่ใบพัดเรือเนี่ยต้องใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่
เพราะ ใส่มาเรือ10 นาทีก็ได้แล้ว
แล้วเมื่อวานนี้เราใช้เวลากี่นาทีที่ในการใส่ที่พี่บอกว่ามันเร่งรีบจนทำให้เกิด
ผม พูดไปเมื่อกี้แล้วพี่ก็พยายามจะถามใส่ทั้งหาง เกียร์ ไม่ใช่ใส่แค่ใบ
ครับ
ใส่ทั้งปั๊มน้ำต้องประกอบปั๊มน้ำทั้งหางใส่ทั้งหางเกียร์
อือฮึ
พี่ต้องพูดให้ชัดเจน
ถ้าใส่ครบชุดแบบเมื่อวานเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ โดยปกติ
ถ้าคนไม่เป็นเนี่ยก็จะต้องมีประมาณครึ่งวัน
ครับ
เพราะต้องใส่เกียร์เข้าไปใส่ปั๊มน้ำเข้าไปยกทั้งหางทั้งชุดเนี่ยเข้าไป
โอเค ครับเคลียร์
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ใส่แค่ใบ ใบเนี่ย จับใส่เดือยมันเนี่ยเฟืองมันเนี่ยปึ๊บแล้วก็ขันน็อตล็อกแค่นั้นเอง ไม่ได้มันไม่ได้อะไรเลย
โอเคครับพี่
อ๋อ
เนี่ย
แล้วทีนี้เดี๋ยวนี้จะเอา ต้นไปมอบให้ตำรวจหรือว่ายังไงพี่หรือว่าให้เก็บไว้รักษาไว้ก่อน
อันนี้ก็ต้องถามทางนี้เขาก่อน
ให้เก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวเขาจะส่งคนมาเอาอ๋อเดี๋ยวส่งคนมาเอานะครับ
ใช่ครับเขาเรียกว่าฮับอันนี้ก็คือ เนี่ยฮับเนี่ยทำไมถึงต้องมีฮับไว้ให้ก็คือเขาเอาไว้ให้เปลี่ยน
ครับอืม
ทำไมมันไม่มีใบอย่างเงี้ยถ้าพวกคุณถามว่าไปซื้อใบจักร คุณก็ไม่รู้หรอกว่าต้องซื้อฮับด้วย
อืม
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ที่
ระยะเวลาของการเปลี่ยนมันอยู่ได้ประมาณกี่เดือนถึงต้องเปลี่ยนหนึ่งครั้งครับ
ระยะ
กำหนดการอะไรเงี้ยกำหนด ปกติเขาเปลี่ยนกันทุกๆเท่าไหร่อะ
คำถามเนี่ย เนื่องจากพี่ไม่รู้เรื่องเรือ
ครับ
นะครับพี่ก็จะพยายามป้อนคำถามซึ่งผมเข้าใจพวกพี่ว่า คำถามของพวกพี่เนี่ย มันเป็นข้อสงสัย
อืม
จริงๆเนี่ยมันอยู่ได้ตลอด
ครับ อายุการใช้งานมันใช่ไหม
แต่ ถูกแต่เนื่องจากใบพัดเนี่ยมัน พี่จะรู้ไหมว่า พี่ต้องเปลี่ยนยางเมื่อไหร่ยางรถ
อืม เราอาจจะดูได้ว่าเอยดอกมันหมดอะไรแล้วแต่อันนี้มันจะดูได้ยังไง
ถูก นั่นคือพี่จะต้องลงมาดูที่รถ
อืม
แล้วพี่ก็อยากเปลี่ยนธรรมดาพี่อยากเปลี่ยนยางรถไหมล่ะ
ครับ
พี่ยางรถเขาให้ใช้1 ปีพี่ก็ใช้2 ปี3 ปี
อืม
ถูกป่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
พี่เพลงเก็บอินเสิร์ตแล้ว
อันนี้เก็บภาพยังคะ โอเค พี่คะถามหน่อยอ่ะบูทนี่ก็คือตัวล็อกใช่ไหม
ถ่ายเลยถ่ายเลย
พี่ยืนก่อนก็ได้ครับ
ถ้าพูดภาษาง่ายๆเข้าใจเนี่ย
ตัวล็อกก็คือน็อต
เนาะแต่บูทคืออุปกรณ์อะไรใส่ผิดด้านมันเลยทำให้อันนี้หลุด เอามา
ไม่ถึงยังไง
ถูกไหมที่สาเหตุที่อันนี้หลุดเพราะว่าใส่บูทผิดด้าน
เดี๋ยวก่อนต้องอธิบายอย่างนี้ ที่พี่ถามผมเนี่ย
เออ
พี่ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย
อ้าวก็พี่
ใช่
เออเออโอเคก็ต้องรู้กับพูด
ก็คือเสร็จแล้วพี่มายิงคำถามแบบนี้ ผมก็เลยตอบเป็นประเด็นประเด็นไม่ได้อย่างที่ผมอธิบายให้น้องก็ฟังว่าไอเนี่ยมันเปลี่ยนกันบ่อยไหม
อ่าอ่าอ่า
แล้วเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นนะพี่ทำไมมันถึงได้หลุดปกติเรือมันหลุดอย่างนี้ง่ายไหม
เออ
ก็ตอบไปเมื่อกี้แล้วว่าบูทเนี่ยมันใส่ผิดด้านแค่นั้นเอง
อ๋อปกติใส่ด้านไหนนะ
เออเออ
มันใส่ได้ทั้งสองด้าน
อ่า
อยู่ที่ว่ามันมาเนี่ยใบมันมาอยู่ยังไงมันใส่ได้ทั้งสองด้านเนี่ย มันลงง่ายๆก็คือ พูดง่ายๆมันเหมือนถุงเท้าที่สวมไว้อะเพื่อเป็นการ์ดป้องกัน
อืม อืม
ค่ะ แล้วทีนี้เมื่อวาน
พี่บางครั้งพี่ก็ลืมที่จะใส่ถุงเท้ากลับด้านป่ะ
อ่าอ่าอ่า
ถูกป่ะ
ค่ะ
มันเกิดขึ้นได้แต่มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้อันตรายอะไร
ก็เหมือนกัน พอเมื่อวานพอใส่ผิดด้านปุ๊บมันก็เลยทำให้ไม่ล็อก
ไม่ล็อก
ใบพัดมันเลยหลุดไปหรือเปล่าคะ
ใช่มันก็จะไม่ดูดใบพัดมันก็เลยจะลูดออกไป
อ๋อจะรูดออกไปก็คือใส่บูทผิดด้าน
อ๋อมันก็เลยหลุด เกิดเหตุแบบนี้บ่อยไหมพี่ปกติเวลาออกเรือหรือ เรือลำอื่นๆคือแบบเรือลำอื่นๆเคยออกไปแล้วคือเคยหลุดแบบ
เรือลำอื่นๆ
เคยแบบใบพัดหลุดอย่างนี้ไหมคะ
นี้บ้างไหม
เหตุการณ์เนี่ย ยาวอ่ะถ้าให้เล่าอ่ะมันเยอะ
อืม
มันไม่ได้ประกอบอยู่แค่บูทมันจะมีน็อตมีสลักมีอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบูทเนี่ยมันก็ยังอยู่น็อตก็อยู่สลักก็อยู่ ก็ผมก็พยายามอธิบายแล้วว่า แค่ใส่บูทเนี่ยมันกลับด้านแค่นั้นเอง
อ๋อ โอเคโอเค
ไม่ได้มีอะไรเนี่ยดันออกง่ายๆมันเหมือนพี่ใส่ถุงเท้าอ่ะ
เออ
อ่ะขอ
ที่ก็คือว่าเหมือนเมื่อวานเนี่ยถูกกดดันด้วยเรื่องของเวลาเพราะพี่ต้องประกอบทั้งชุดเกียร์ชุดระบายความร้อนชุดของเฟืองท้ายทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหาง
มันก็เลยทำให้เกิดการผิดพลาดในการใส่
ทุกคนช่วยกันหมด
อืม
เกียร์มีน้ำหนักประมาณ 40-50 กิโล
อืม
อ๋อ
ซึ่งต้องยกใส่
ครับ
ทุกคนช่วยกันหมดเพื่อให้พวกพี่ได้ข่าว
อืม
แต่เมื่อวานก็คือคนที่เอาใส่ที่กลับด้านนี่คือใครอะคะคือ
มันถูกวางไว้
เรามันถูกวางไว้
มันถูกวางไว้
อ๋อ
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยจะถูกกองวางไว้หมด
ที่เป็นชิ้นเป็นชิ้นที่เขาแกะออกมานะ
จะเดินหาของกันตลอดเวลา
ค่ะ
อ๋อ
ที่ถ้าสังเกตเห็นเมื่อวานเนี่ย
พี่ ถามคำถามหนึ่งอย่าโกรธน้องนะแต่ว่าต้องถามหน่อยเพราะว่ามันจะได้เคลียร์จะได้จบ
อ้าว ไม่มีโกรธพี่แต่ผม
สังคมตอนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยมันมีกระบวนการทำลายหลักฐานหรือเปล่าพี่ตอบตรงนี้เขาหน่อยอ่า
คื ออย่างนี้ ไม่มีการโกรธกันแต่ทีเนี้ย
อืม
คนที่ให้คำตอบไปหรือว่าอะไรไปเนี่ยเขาไม่มีความรู้เรื่องเรือ
อืม
พอไม่มีความรู้เรื่องเรือปุ๊บมันก็จะออกเป็นไปหลายประเด็นเพราะผมถามพวกพี่ว่า แค่นี้พอไหม
อืม
สำหรับจะใส่ไปจากเรือ พวกพี่ยังไม่รู้เลย มีน็อตมีสลัก
แต่ทีนี้คือมันมีหลายคนสงสัย เอ๊ะพอทำท่าลืมทำท่าใส่ไม่ดีเลยเป็นเพราะอย่างอื่นหรือเปล่า
ที่นี่ทุกอย่างพยายามช่วยเหลือทุกอย่าง
ไม่ได้มีการทำลายหลักฐานอะไรตามที่เขาว่า
หายใจก็ผิดแล้ว
พี่ขอโทษนะครับขอความรู้พี่นิดนึงเนี่ยว่าถ้าบางคนเขาไม่รู้ คนถ้าตกเรือจากท้ายเรือเนี่ย สามารถใบพัดเนี่ยมันจะขอโทษนะตกไปปุ๊บเนี่ย เครื่องยนต์จะดูดเข้าไปไหม
พี่ถามผมเรื่องใบจักรแต่พี่มาถามผมเรื่องคนตกเรือ
ผมขอความรู้ฮะ
ผมไม่ทราบหรอกเพราะอันนี้ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจ